สวัสดีค่ะนมแซงคงนะคะ
สุดยอดนะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนบางน้ำผึ้ง ค่ะก็คือ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่นม
วันนี้เรามาเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนของคนที่นี่กันก็คือที่เนี่ย
ค่ะ
ยังอนุรักษ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยังเป็นแบบเดิมอยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาการใช้ชีวิตวิถีต่างๆ ก็คือวันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้กัน
อ่า ถูก ใช่ค่ะ
ตามมาดูกันเลยดีกว่าว่าที่เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆมาให้พวกเราสัมผัสกันบ้างค่ะไปค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปมาแล้ว
ตื้อตื้อตื้อ
ชุมชนบางน้ำผึ้งตั้งอยู่ในอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ยังคงมีรูปแบบการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีการอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบเดิมๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จนกลายเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลของชุมชนแห่งนี้ จึงทำให้ชุมชนบางน้ำผึ้งแห่งนี้เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ทั้งในด้านการที่จะมาท่องเที่ยว หรือจะมาศึกษาเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ โดยที่นี่ยึดถือวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของทุกคนในชุมชน
ที่นี่ก็คือกลุ่มบางน้ำผึ้งพอเพียงก็คือ ซึ่งเป็นกลุ่มเนี่ยที่ป้าภัยเป็นสมาชิกอยู่อย่างนี้เรามารู้กันเลยดีกว่าว่ากลุ่มเนี้ยเขามีอะไรกันบ้างไงค่ะหนูอยากรู้ว่ากลุ่มเนี้ยก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
คือตรงเนี้ยนะจากโครงการของโครงการรักป่าแปดสี่ตำบลนะของปตท
ค่ะ
เราเขาพาเราไปศึกษาดูงาน พอศึกษาดูงาน เราก็จับตรงนั้นน่ะเอามาปรับใช้ ในชุมชน แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ
อ๋อ หนูอยากรู้ว่าของเนี่ยส่วนใหญ่เป็นของมาจากไหนอะไรยังไงอะคะ
ถ้าเป็นผักเราก็จะมาจากสวนสวนในบ้านเราเองใครทำพืชผักสวนผสมผสานคุณเป็นสมาชิกคุณมีสิทธิ์มาขายได้แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์คุณมีความสามารถตัวไหนคุณก็ทำแล้วมาขายใน ในในร้าน
ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแท้ๆของคนในชุมชนเลยก็
ใช่ชุมชนเลยใช่ค่ะตอนนี้เราเป็นศูนย์เรียนรู้คุณอยากดูอะไรคุณอยากดูผลิตภัณฑ์นี้อ้าวมีวิทยากรสาธิตคุณอยากดูนี่มีวิทยากรมันจะเติบโตตอนแรกจะเป็นสบู่ฟักข้าวตัวนี้นะเราจะมาทำเราผ่าออกมาแล้วตีเนื้อเยื่อมันจะแดงแดงเสร็จแล้วเราก็เอาสบู่มันก็จะมีหัวเชื้อของเขากินเลยแล้วเราเอาเนื้อสบู่เนี่ยเอาเนื้อเนี่ยไปทำสบู่
ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับคนชุมชนอย่าง
ใช่ใช่
หมุนเวียนเงินเข้าสู่ในชุมชนเนาะ
คือคนในชุมชนเราเนี่ยไม่ต้องไปหางานทำที่อื่นอย่างป้าป้าแก่ๆเนี่ยสามารถจะมาทำกันได้ไม่ต้องอยู่กับบ้านพอเพียงแล้ว
พอเพียงแล้ว พออยู่พอกินแล้ว
ใช่มันเป็นความภาคภูมิใจของป้าแต่ละคนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจเสียสละกันมาทุกคน
นี้ไงขอบคุณคุณป้าอีกครั้งนะคะที่ให้ความรู้เราขอบคุณมากๆค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปชมในสวนกันต่อเลยเนาะว่าวันนี้เราเที่ยวเที่ยวเยอะมากๆเลยเนาะค่ะต่อเลยค่ะ
จ้าขอบคุณ
ป้าคุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเยี่ยมชมเกษตรผสมผสานโดยที่คุณป้าภัยเป็นคนปลูกเองใช่ไหมคะป้า
ค่ะค่ะป้าปลูกเองค่ะ
ป้าปลูกมานานยังเอ่ยทำมานานยัง
ป้าก็สองศูนย์สมัยนั้นก็มะนาวร้อยละสามสี่บาทเองตอนนั้นนะป้าก็เริ่มปลูกปลูกมั่งกินมั่งขายมั่งแจกเพื่อนเพื่อน
อ๋อ อย่างอย่างที่แบบ
อ่า
ก็คือเริ่มปลูกทานก่อนแล้วก็แบ่งปันแล้วป้าก็เริ่มทำสวนใช่ไหมคะ
น่าค่ะ แบ่งปัน อ่าเริ่มทำสวน
แล้วป้าทำไมถึงปลูกแบบผสมกันหมดเลยอะคะ
ก็แบบปลูกผสมผสานเนี่ยถ้าเรามีต้นหนึ่งเราต้องไม่ซื้อกินปลูกมะละกอต้นหนึ่งถ้าเรากินแล้วเราไม่ต้องซื้อใช่ไหมแล้วก็ปลอดสารพิษต่างหากเพราะว่าถ้าอยากกินน้อยหนาเราก็ปลูกสักต้นหนึ่งปลูกอย่างนี้เราไม่ต้องไปซื้อ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อปลูกพอกินอ๋อพอเหลือแล้วก็ไป
เพราะ พอกินพอกินพอพอเหลือเราก็จำหน่าย
ไปจำหน่ายอะไรอย่างนี้เนาะอ๋อป้ามีเคล็ดลับอะไรไหมที่แบบมีแบบการทำเกษตรผสมผสานเงี้ยให้มันแบบได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะเออ เคล็ดลับ
เคล็ดลับป้า
แต่ว่าปุ๋ยของป้าไม่เหมือนชาวบ้านนะ
ป้าใช้ปุ๋ยอะไรเอ่ย
อ่าป้าใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ใช้ฉี่ฉี่ของเราเองฉี่ของเรานี่แหละอย่าให้เสียผลประโยชน์เราก็เอาไปเทใส่ถังถ้าเราเราเราฉี่ก็คืนเราเทใส่กระโถนไว้แล้วกลางคืนเราไปเทใส่ถัง
อ๋ อ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ผสมน้ำลด ลดลดพวกนี้ลดลดพวกมะนาวพวกอะไรเนี่ย
มันเป็นแทนแทนปุ๋ยยูเรียใช่ไหมป้าอ๋อ
แทนปุ๋ยยูเรียสมัยดั้งเดิมพ่อของป้าน่ะเขาทำเป็นคนจีนเขาทำสวนมาก็จำจากพ่อ
อ๋อ นี่เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งเลยนะพี่จ๋อเออเราไม่เคยเห็นเลยเนาะบอกว่าผักที่เนี่ยอร่อยผลไม้ที่เนี่ยป้าทำยังไง
อืม อ่ะอร่อย ป้าเรา
มีหลักสูตรอะไรแบบเออมีเคล็ดลับ
หลักสูตรที่ว่า เหมือนที่ว่ามีเคล็ดลับหมายถึงว่าไม่เหมือนที่ซื้อเขา
ใช
เราตอน่เช้าเราเก็บของตอนเช้าที่สุดผัก
เก็บตอนเช้า
อ่าผักหญ้า
ประมาณกี่โมงอะคะ
หกหกโมง
ไม่ให้โดนแดดเลยเหรอป้า
ไม่โดนไม่โดนก็
ก็คือตื่นเช้ามาป้าจะมาเก็บผักตอนเช้าอ๋อ
เก็บผัก ข้าววางไว้ตรงนี้ตักกินแล้วป้าก็มาเก็บแต่ต้องทำทันให้ทันกับเวลาที่เราจะมาเก็บของตรงนี้
อ่า อ๋อ ทำไมต้องเก็บตอนเช้า
รสชาติมันอร่อยแล้วมันกรอบมันกรอบรสชาติอร่อยอ่ะ
มันกรอบมันมันกรอบเพราะอะไรป้า
เพราะมีหมอกมีน้ำค้างยังเย็นเพราะว่า
อ๋อคือมันมีน้ำค้างอยู่บนผลไม้ของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็คือเก็บตอนนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เก็บตอนนั้น
ป้ามีตลาดใหญ่มีมีนำไปขายในกลุ่มพอเพียงใช่ไหมคะอ๋ออืม
นำไปขายชุมชน อ่าผูพอเพียงไง แล้วว่าเราก็อยู่ได้ปีหนึ่งปีหนึ่งนะถ้าหากปีที่แล้วก็ได้แปดหมื่นกว่าบาทเพราะว่าแก่ๆป้าเจ็ดสิบป่าเนี่ยมันก็ได้พอเลี้ยงตัวเอง
อ๋อแสดงว่าป้าทำบัญชีครัวเรือนด้วยสิ
ทำค่ะทำด้วย
ทำเขียนทุกอย่างเลยใช่ไหมป้า
ทุกอย่างที่ลงไปเลยว่าเขียนเลยลงไปเลยว่าได้เท่าไหร่กินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เอามารวมว่า
ก็จดหมดเลยเนาะ
รายจ่ายนี่มันเท่าไหร่ต่อปีหนึ่งแต่ป้าก็ทำมาหลายปีแล้วที่ทำบัญชีคนแล้วต้องเป็นว่าเราจะไม่ใช้เกินตัวเราจะไม่ใช้จ่ายให้มากไม่เพราะว่าถ้าเกิดลูกไว้ให้เราเราจะเอาตรงไหนแต่แต่ดี
อืม
หลังจากที่พวกเราได้เข้าไปเยี่ยมชมสวนของคุณป้า แล้วก็ได้พูดคุยกับคุณป้าในหลาย ๆ เรื่องนะคะทำให้เราเห็นคุณค่าที่แท้จริงของการใช้ชีวิต ว่าที่สุดแล้วความสุขของคนเรา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณสิ่งของหรือคำว่าเงินทอง แต่ที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่คำว่า พอใจว่าเราอะพอใจในสิ่งที่เรามีหรือเปล่า เพียงแค่เราพอใจความสุขที่แท้จริงมันก็เกิดขึ้นได้รอบๆตัวเราค่ะ
ค่ะก็ยังไงพวกเราก็ขอขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ ก็คือที่แบบอุตส่าห์ไปเปิดสวนให้พวกเราเนาะแล้วก็ให้เราเรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านของคนสมคนของคนที่นี่ในชุมชนบางน้ำผึ้งนี้แบบว่าชุมชนที่นี่น่ารักมากเลยแม้ว่าเราจะเดินไปที่ตลาดหรือไงแล้วก็มาที่บ้านป้าภัยเองก็ไงขอบคุณป้ามากๆนะคะ ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ ก็เราก็ได้ปั่นจักรยานมาที่รอบๆของชุมชนบางน้ำผึ้งแล้วเนาะพี่สดเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
สวนป่าชุมชนค่ะ
ใช่ที่นี่ก็คือเป็นสวนป่าชุมชนของชุมชนบางน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งที่นี่แบบว่าพิเศษมามากเลยก็คือ
ใช่
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยคือเขาช่วยกันปลูกป่าช่วยอนุรักษ์ป่าก็คือ ใช่เขายังคงความเป็นวิถีชีวิตเดิมๆของคนที่นี่ก็คือคนกับป่าอยู่ด้วยกันได้เชื่อซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าคนน่ะเติบโตมาจากป่า แล้วเขาก็เลยใช่ช่วยกันดูแลป่าไม้ที่นี่ให้ยังคงสภาพความเป็นดั้งเดิมมากๆเลยคือ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปคือ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีป่าใหญ่ ๆ ใจกลางเมืองขนาดนี้ที่นี่แบบว่าน่าสนใจและน่าเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วเขาก็ยัง
อนุรักษ์
อนุรักษ์ยึดถือวิถีชีวิตเดิมๆว่าเขาเชื่อว่าป่าไม้อะมีคุณค่ากับเรานะ
เขาก็เลยตอบแทนโดยการดูแลอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวสุดท้ายแล้วเนาะพี่สวนนะคะคืออันนี้เป็นจุดชมหิ่งห้อยของชุมชนบางน้ำผึ้งเองทีนี้คือ วันนี้เราเที่ยวทั้งวันเลยเนาะเราเที่ยวทั้งตลาดปั่นจักรยานแล้วก็ไปบ้านมะพายไปเรียนรู้ที่ศูนย์พอเพียงของในตลาดด้วยวันนี้แบบ เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยภูมิปัญญา มันไม่ใช่อะไรไกลตัวเลยภูมิปัญญามันคือ
วิถี
ชีวิตของเรานั่นเอง ซึ่งตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่อะลืมเลือนมันไปหายมันไป เราก็เลยคิดว่าภูมิปัญญามันหายไปภูมิปัญญาคือ
เพราะว่ามันของตัวเราเองมันมันเหมือนแบบมันเกิดขึ้นก็เพราะเราแล้วหายไปก็เพราะ
เพราะเราใช่ภูมิปัญญาอย่างอย่างคนที่เนี่ยเขาก็ยังอย่างที่ป้าภัยเคยพูดนะคะ ว่าว่าป้ากินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน มีชีวิตพออยู่พอกินพอใช้ ถ้าเกิดกินพอแล้วเราก็ไปแบ่งปันแบ่งปันเสร็จแล้วเราก็ไปค้าขายเนี่ยค่ะคือ เป็น
เอากำไรนิดหน่อย
ภูมิปัญญาของเขาเป็นวิถีชีวิต
อืม
ซึ่งตอนนี้ในชุมชนเมืองมันแทบจะไม่มีเลย ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่มาช่วยกันดูแลอนุรักษ์ที่นี่แล้วก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนการกระจายรายได้อะไรอย่างนี้ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมา
ใช่ค่ะ อ่าถูก ช่วยคนไทยด้วยกันดีกว่าเนอะ
ที่นี่นะคะ อย่าลืมอย่าลืมที่นี่ชุมชนบางน้ำผึ้งเป็นชุมชนที่เจ๋งที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนกล้องอ่ะ กลับแล้วกลับแล้วอย่ากลับแล้วโพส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 